ซักยาเพิ่นเรียบร้อยพี่น้องเนาะ เจ็บขาแห้งพี่น้องเลย ขาไข้ โอ้แตกบาปเนาะพี่น้องเนาะ ซักยางัวบ่ลูกงัวเจ้าบ่
งัวว่านี่แล้ว
โอ้ย โอ้ยเป็นหยังลูก
เจ็บขา
โอ้ยเจ็บขาบ่ลูกบ่
เจ็บท้องคือกันเลย
โอ้ยเนาะไผบาปมาเนาะลูกเนาะ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะผมพ่อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้บ่าวบุญเผยก็ออกมานา แต่เช้าๆพี่น้องเลยเนาะ อ่าพอดีว่า <coughs> เด้แสงแดดยังอ่อนๆอยู่พี่น้องเลยเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ออกมาก็มาเบิ่ง อ่าอาการงัวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ทางบ่าวบุญเผยก็แล่นมาซักยางัวงัวเพิ่น อ่าเจ็บอ่าเจ็บขาแล้วก็ยิงท้องเนาะพี่น้องเนาะ แต่ตอนนี้ก็ทั้งงัวก็ อ่าไปทางใดแล้วเนาะ ออกมาบ่เห็นช้ำนะผู้แม่นบ่คุณเนาะ เออมื้อนี้ก็ออกมากันเนาะกับทางลูกสาว นี่เด้ สบาย
สวัสดี
สวัสดีป้าลุง
สวัสดีป้าดุง
มายังอันนี้
มาจาก นี่
ฮะ
มาจากขางัวนี่
ซักขางัวเอองัวเจ้าเป็นหยังลูก หืม
เจ็บขา
เจ็บขา โอ้เราพี่น้องเนาะ
เจ็บท้องบ่นี่
เออโดยโดย ไปจ้ะพี่น้องเลยเนาะไปเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเลยเนาะ ออกมากับทางภรรยาแน่มื้อนี้ เออ เช้าๆเลยอยากจะมีเสียงร่มเด้อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่าวเผยบ่ได้เอาไม้มา อ่าสากไว้อยู่เฮือนพี่น้องเลยเนาะไปสาพี่น้องเลยไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ นั่นล่ะโอ้ ต้นต้านพี่น้องเลยเนาะ นี่ มากับลูกสาว โอ้หนุ่มเมา งัวไปว่าใส่เด้งัวเนาะ <coughs> ออกมาแต่เช้าพี่น้องกันเนาะตรงไหนตรงหน้า เออโอ้มะม่วงก็เป็นดอกได้เนาะนี่ โอ้ ขอย่างลงมาทีลูกให้หน้าพี่ หาห้างแม่ก่อนแม่ไปเบิ่งอยู่ว่าอยู่หันจัก หาห้างแม่ก่อน กูแม่ไปเบิ่งอยู่ว่านอนพุ่นจัก ว่านอนของเก่าจัก พี่น้องเนาะ เอาทั้งยามาซักเพิ่น อ่าแล้วก็น้ำ
แม่
ให้เพิ่นกินน้ำแน่ โอ้
พ่อ พ่อ
เถียงนากับพี่น้องเอ้ย
พ่อเอ้ย
ฮะ
อัน มันนอนอยู่ปุ่นเดี๋ยวจ้างนะ
จักได้ให้แม่ไปเบิ่งอยู่
มาเบิ่งทวี
หึ
มาเบิ่งทวี
อืม กินข้าวแล้วบ่เจ้ามื้อนี้
กินข้าวแล้ว
ข้าวกับหยัง
กับแกงหน่อไม้เมื่อคืนนี่
เอ้าแกงหน่อไม้เมื่อคืนนี่พู กินได้เมื่อคืนนี่แกงหน่อไม้น่ะ
โดย
ตอนเช้ายังบ่ได้กินบ่ เออหากะตื่นนี่
หาจะตื่นนี่แล้ว
เออ
ยัง ยังแจ้งอยู่ลืมเขาไม่ได้มีแนวกิน
เออ นะ อืม กินข้าวบ่มีแนวกินซ้ำ โอ้บ่ได้ไปหากินบ่ชาวบ้านนี่
บ่
ไปไสวานนี่ฮะ
สิไปใช้อยู่เฮือนนี่แล้ว
เอออยู่เรือนบ่ อืม อยู่เรือนติบ่ได้มานาบ่กับแม่
มากับพ่อแล้ว
เออมากับพ่อ
มานาแล้วก็ ไปส่งพ่อเลยว่ะ
เออ ฝันหยังคืนนี่
ไม่ได้ไปจ้ะ
บ่ได้ฝันบ่
ฟันที่เด็ก
ฮะ
กล้วย
ฮะ
ไปที่เด็กกล้วย
เด็กควายบ่มื้อนี้
ดู
เออ ไสแม่เจ้าน่ะ มาอยู่
ถามแม่ก็บอก
อืม ไปย่างพุ่นพี่น้อง อยู่ของเก่าอยู่บ่เนาะ
เก่าแล้ว
อ๋อ ยังแดดๆอยู่เด้นี่ อืม ลงไถนาใหญ่ครับผม ลงไถนาโอ้ลงไถนาใหญ่บ่วะ
จังไงบ่
แดดร่มไหมลูก
ไปทางไหนป้า
ตามทาง
ทางนี้
เออ เออ แดดจากช่องเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังสิไป เวียกอยู่คือเก่านะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้สิลงไปทาง อ่าบ้านแม่ตู้พันพี่น้องเอ้ย อ่าไปกับบ่าวแสนคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ว่าออกมานาซะก่อนพี่พี่ลูกพี่ไปพี่พี่ <coughs> ออกมาจอบหัวซะก่อน ของเพื่องเลยบ่
เพื่อนหลายเส้นปันเก่าหลายเส้น บ่
ฮะ
ปันเก่าหลายเส้น
ใช่ใช่แม่เจ้า
ฮะ
ใช่แม่เจ้า ไปถึงทางนี่บ่เนี่ย น้อง น้องสะไปบ้าบ่เนี่ย บรรยากาศอยู่ทงอยู่ท่า เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเลย ไปไปไปเราไป น้องสาวมันก็ยังตามหลัง <laughs> ไหน นี่บ่ โอ้แล่นแล่น <laughs> วางลงขุมเด้อ หึ
คุมเลยแย่
เดี๋ยวให้ทางแล้วไป ท่านเจ้าดมขุมแล้ว มาหนองแล้ว
หอดแดง หอดหนองเลย
หนองเข้ามาตึกป่าเด้ ตึกป่าบ่ไรนะโมสลามลาย
ข้าไม้
เออไปยัง
ใช่ไหม
ปุ๊ห่างไปเลย นี่หนองปลาเขาพี่น้องเลย น้องว่าง สิมาตึกมากินอยู่
จังไร
ลงพี่ลงพี่
ฮะ
ลงพี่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 ทางนี้
หนัง แต่มีน้ำแล้วเนอะ
ดู ลงให้หน้าพี่เออ รอดไปแล้วมันนี่ เป็นน้ำมาเนาะ
น้ำ
น้ำลายเนาะ ย่างพี่ตามทางพี่ทางงัวพี่ เออ
ตามทางงัว
อืม
เฮ้ยงัวมันไปหมดเลยนี่ อยากยาวมันเบิ่ง
อืม
เมื่อไปใช่อ่ะ
พยายามก่อนวะ
งัวนี่
แสดงว่ามันไปบ่ได้พี่น้องเนาะ ยังนอนอยู่เก่าอยู่
ใช้ไว้ยังไง
ผู้ขึ้นเทิงเลย
ขึ้นเทิงเลย
อืม
ใช้
ผู้ลูกแม่ผู้เนาะ
โอ้
อ่ะ
โอ้มันนอนลงไป
เจ็บขาแห้งเลย
ขาแห้ง
นี่ไร
เป็นไรนะ
นอนอยู่พี่น้องเลย ขาแข็งไปเลยบ่เนี่ย นะพี่น้องเนาะก็ถือว่า ซักยาเพิ่นเรียบร้อยพี่น้องเนาะ เจ็บขาแห้งพี่น้องเลย ขาไข้ โอ้แตกบาปเนาะพี่น้องเนาะ งัวทางเบาเพยเนี่ยพี่น้องเลย ว่านี่มันซักยาให้อยู่กับบ่เช้า อืม เสียดายเสียดาย ชีวิตเนี่ยว่ายิงท้อง ยิงท้องบ่ได้ยิงท้องแล้วก็พอดีมาเจ็บขาต่อมา อืม สิเอาไปเมื่อเที่ยงก็เอาไปเมื่อบ่ได้ นี่ซักยาให้เพิ่นนะให้เพิ่นนอนพักก่อนพังเบิ่งเอามื้อนี้นะ เป็นได้ใดพี่น้องเลยเนาะ
มาชักยางัว
ซักยางัวบ่ลูกงัวเจ้าบ่
เออ งัวว่านี่แล้ว
โอ้ย โอ้ยเป็นหยังลูก
เจ็บขา
โอ้ยเจ็บขาบ่ลูกบ่
เจ็บท้องคือกันเลย
โอ้ยเนาะไผบาปมันเนาะลูกเนาะ
ที่ว่าอะไรเนี่ยน่ะ
อืม เอากี่บาปงัวแล้วน่ะ เจ็บขาย่างบ่ได้งัวเฮาแล้วดูเอ้ย
งัว งัวนี่
เออ
ที่บะจะจัด
อืม
อยู่คอเลย จนอันนั้น
อืม
เป็นตีบ่ตี ก็บ่ตีนะพ่อ
ดีนะมันเมื่อยมันนอนอยู่เนาะ
มันย่างได้บ่บ่
อืมไปเอ็นชิ้นจังเลย มีอาการชิดร้อนมีแต่ให้เหลือ อ่าบ่ฮอดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าว่ารอดก็สาธุเนาะ เซาเด้อเซาเด้อเซาไวๆเด้อ
ไปไปเด้อ
เซาเด้อ มาบ่แลง ให้เห็นย่างเด้อ
ให้ย่างเด้อ
อืมเซาเด้อสู้ๆเด้อ
พ่อ มันคืออัน
อือฮึ อือ
ตานี่
มันเป็นหยังลูก
เป็นอันนี้
เออมันเบิ่งเจ้านะ
เออ
เออมันเบิ่งอยู่น่ะ มันตีหูตีงวับวับอยู่ อืมบอกมันแน่เซาไวๆเด้อ
จะบายบายเด้อ
อืม
เออ
เออบ่เออเออบอกเด้อเช้าไวๆกับเมื่อไปน้ำหมู่ไปน้ำแม่พุ่นเด้อเนาะ
เมื่อเบิ่งหมู่นะไป
ไป
ยังไม่ได้เห็นไปไกลนะ
ไป ไป
ไปยัง
ไปยัง
นะไว้ก่อนเดี๋ยว แต่ว่าจะมาเว้นมาเบิ่งใหม่เด้อลูกเด้อ
บ๊ายบาย
อืมมาเบิ่งหมู่มันก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เมื่อบังหมูก่อน
อืมเดี๋ยวว่าหมู่เพิ่นนั่น ไปอันนี้ป้าไว้นี่แล้วนี่มาให้กิน
มีเหมือนตอบมันบ่จักเนาะ
เออ
เบิ่งอยู่นะ
ขาไข่ยศขังเนาะเจ็บขาหน้า พี่น้องเอ้ยเนาะมาเบิ่งหมู่มันก่อน แต่จะมาเบิ่งใหม่อาการก็ จักกี่ใดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า สิรอดสิอยู่สิอ่าอยู่นี่เนาะพอเฮาก็สิช่วยได้ ว่าเจ้าของอยู่ชักยาก็ชักเลย ถือว่าเป็นกรรมของเฮานี่แหละ ไป อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยไปนั่งละอ่ะ
อย่าอย่า
อืม
อย่าจับ
ชักก้นขึ้นมาบ่
บ้า
<laughs> มา
อย่าเอ้ย
มาชักให้มา
บ้า
เออไปย่างไปไปมา
เอ้ย
<laughs> บ่ทักดอก
บ้า หัวจับ
อ่าแต่งัวแหละพี่น้องเนาะ อาจจะไปเบิ่งชุมหมู่เพิ่นต่อพี่น้องเนาะ อ่า สงสารงัวพี่น้องเนาะเลี้ยงมา พอเลี้ยงมาใหญ่ซำนี้แล้วบัด อ่ามีอาการเสี่ยงพี่น้องเนาะเสี่ยงหยังที่ได้นี่ อ่าบัดยามเพิ่นเป็นนั่นแหละพี่น้องเนาะ เลี้ยงมา อ่าเกี่ยวหญ้าเกี่ยวตองเลี้ยงมากขมุกขมุมบัด อ่ามาเป็นจังซี่มันก็ คุ้มบ่หลายพี่น้องเอ้ย
แม่เหลียวเวียนจิตใจเนี่ย
ไส
แต่ว่าไก่แล้ว
โอ้แล้วบ่น่ะแม่นเด้อเนาะ
แต่ว่าไก่หูน้อยฮะ
เนาะ เออเบิ่งเพิ่นมาเวียน คือบ่จับ ไปละ โอ้ไปน้ำร้อนนะ ขี่รถไปพี่รถเฮ้ย ปัดเบิ่งผม ลูกสาวก็แล่น เบิ่งเข็มยาซักก้นก่อน ซักบ่ ฮะ ซักแล้วเป็นหยัง <laughs> มันเจ็บก้นบ่ หน้าก็ลมเย็นช่วยจ้อยพี่น้องเอ้ย เนาะ มื้อนี้ก็วันพระใหญ่ เอ้ย เอื้อมน้ำนะ อืม ใคร ลูกสาวก็โอ้แล่นเต้นหันนี่ดอ
หาได้
ฮะ
อย่างเนาะ
อ้าวเก็บมาเริ่มหมวกพ่อนะ
เว้ย
เตรียมยาไว้ก่อนเด้อ อ่าเถียงกัน ไม่ได้อยู่พี่น้องเลยเนาะมีแต่ขี้งัว อึ๊บ โอ้ไก่กะ ย่านแล้วบอกที่นี่
จะเมื่อวัน
ย่านแล้วพี่น้องเลยเนาะ อ่า เอาไม้ไก่กะยังบ่หลาย อืม อ่ะพี่น้องเนาะก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะทางบ่าวเผยก็ อ่าสิได้ลาพี่ลาน้องไปสักคนแล้วไปพบพ้อกัน อ่าคลิปหน้าคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีทุกหลายชาวเพวะ
สบายดีป้าลุง
เอ่อกลับแล้วเด้อ
กลับเด้อเด้อ
เดี๋ยวสิออกมาเบิ่งงัวใหม่
สิไว้มาเบิ่งไว้
โดยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเผยกับศิลาพี่ลาน้องไว้สักก่อนแล้วไปพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย